สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์สั้นเรื่อง
กล้าพูดกล้าเปลี่ยน จากโรงเรียนบ้านวังชะโอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต2สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรดามิหิค่ะ เป็นนักแสดงนำค่ะ รับบทเป็นเอี้ยมค่ะ สำหรับเอี้ยมนะคะ ถึงแม้จะเป็นเด็กใหม่ แต่กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากคนที่มีอำนาจ แต่อาจเริ่มจากใครบางคนที่กล้ามากพอ นอกจากนี้หนูยังมีส่วนช่วยในการเขียนบทละครกับเพื่อนๆอีกด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมินทร์นาคสนิทครับ เป็นนักแสดงนำ รับบทเป็นภูมินทร์ครับ สำหรับภูมินทร์นะครับ จะเป็นเด็กที่มีนิสัยก้าวร้าวข่มขู่เพื่อนในห้อง นอกจากเป็นนักแสดง ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมเขียนบท
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิจพลศักดิ์ศรีเป็นนักแสดงสมทบ รับบทเป็นจีโน่ครับ จีโน่เป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับภูมิน กลัวภูมินมาก นอกจากผมจะแสดงเป็นจีโน่แล้ว ผมยังเป็นผู้ที่มีส่วนในการบันทึกภาพและเสียงในการถ่ายทำอีกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรวรรณวิสุวรรณพารางครับ ผมเป็นนักแสดงสมทบครับได้รับบทเป็นวังครับ วังนะครับ เป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับภูมิน และมักจะโดนภูมินลอกการบ้านเสมอ แต่พื้นฐานไม่ใช่เด็กเกเร นอกจากผมจะเป็นนักแสดงแล้ว ผมยังเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการเตรียมพร้อมสถานที่และบรรยากาศในการถ่ายทำอีกด้วย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจักรพัฒน์จันทชุมครับ เป็นนักแสดงสมทบครับ ได้รับบทเป็นแตมครับ
สแตมนะครับ เป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับภูมิน และมักจะโดนภูมินบังคับให้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นอกจากผมจะเป็นนักแสดงแล้ว ผมยังเป็นผู้มีส่วนร่วมในการจัดเตรียมสถานที่และบรรยากาศในการถ่ายทำอีกด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากดูเบื้องหลังของเราไปแล้ว อย่าลืมติดตามพวกเราในภาพยนตร์เต็มกันด้วยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย